วิ หนีลูกหนี สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มารีวิวขาสั้นรวมผ้าชายนะคะ ชายล้วนหายากนะ ที่โกดังเรามีแค่2ป้ายเองนะคะ ที่ทำชายล้วนมานะ จะเป็นป้ายเขียวแล้วก็ป้ายส้มนะคะ ตอนนี้ป้ายส้มหมดแล้วก็จะเป็นป้ายเขียวเนาะที่ลงใหม่นะคะ ใครสนใจสั่งได้เลย เดี๋ยวก่อนเด้อ ไหนป้าย ป้ายนี้นะคะเมนช็อตเนาะ ตัวแรกก็เซิร์ฟเลย Welcome
ใหม่กริบ
ป๊าดโถ ไม่เคยได้รีวิวเลยนะนี่
ดูดิพี่ใหม่ปะล่ะ
อะไรนะ
นี่กริบครับ คาโก้
ค่ะโกดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่เคยซื้อป้ายนี้อยู่แล้วก็จะรู้งานอยู่แล้วนะคะ อันนี้เรา
เชี่ย
ชนอะไรวะ
เวสปอยตัวนี้
เอาเซ่ ชายล้วนหายากแต่เรามีนะคะ นี่เวทปล่อยอีกแล้วจ้า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากนะคะ คิดให้ 10% เท่านั้นพอนะจ๊ะ
กระเป๋าข้างนี่
คาโก้อ่ะขายอยู่อ่ะ 5,500 นะคะ แต่มันอยู่ในกระสอบนี้เราขาย 3,500 พอจากคาโก้อีกแล้วอุ้ย
เซิร์ฟน่ารักมากเรือใบ
เซิร์ฟเท่าไหร่บอกไป
โอ้ยแพงนะเนี่ย
เซิร์ฟแพง 8,500 แน่นอนค่ะ
แล้วของหายากด้วยไม่มี
ไม่มีของเลย Wrangler นะจ๊ะตัวนี้คาโก้ Wrangler นะ ใครรับรีวิวเราส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ
เนี่ยแค่งานกระเป๋าข้างอย่างเงี้ยก็แพงแล้วนะจ๊ะ
แค่เซิร์ฟกับคาโก้ก็แบบกินขาดแล้วพี่จ๋า
เนี่ยเวทพอยต์ก็แพงเวทพอยต์ชายก็หายากขาสั้นนะคะ
ไม่มีเลยเนาะปีที่แล้วทั้งปีเลยนะ เนี่ยเวทปอยอีกแล้ว ปีที่แล้วทั้งปีเลยอ่ะโกดังเราไม่ได้มาเลยนะเวทปอยนะพี่นะเวทปอยขาสั้นล้วนไม่ได้มาเลยนะคะหายากจริง
เนี่ย Abercrombie โอ้โห สวยจังตัวนี้
American Eagle นะคะคาโก้
Hollister Lee ค่ะ Lee เป็น cargo ค่ะ
อุ้ยป้ายลีเลย
ตัวนี้เป็นเวสปอยค่ะ Gap ค่ะ โอ้โห มีแต่แบรนด์ดีๆ ทั้งนั้นเลย ประมาณ140ตัว
บอกพี่เอ็มมาถ่ายรูป
บวกลบอ่ะพี่
ทอมมี่ค่ะหุยทำไมเลิศจังเลยเนี่ย
140ตัวได้ป่าวะ
เดี๋ยวนับใหม่แล้วลืม
Chaps ค่ะ แบรนด์ Chaps เป็น cargo ด้วยนะคะ หยิบมาตัวไหนก็แบบยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
Dockers กระเป๋าข้างด้วย
Chaps
คอกลมแขนยาว มีนะพี่ 2,900 นะคะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
5:10ได้คลิปหนึ่งอยู่
มาก็ได้ปะแขนยาวปะ
พี่แม่เอาเสื้อยืดแขนยาวมาด้วยลูกหนึ่ง เรียกพี่เอมาถ่ายรูปด้วย คาโก้อีกแล้ว
Gap อีกแล้ว โอ้โห ดูดิ มีแต่ยี่ห้อดีๆ ใครเอารีวิวรีบเลย 3,500 ลูกรีวิวส่งให้ฟรี
ว้าว
F มา
คาโก้อีกแล้ว
เนี่ย Surf cargo West Point มีแต่ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะ cargo อีกแล้วค่ะ ต้นทุนตัวละประมาณ30กว่าบาทนะ คุ้มมากจ้ะ
นี่ เกงกีฬาไนกี้
เวทพอยต์
แก๊ จ้า
เนี่ย โอ้โห คาโก้
คาโก้อีกแล้ว คาโก้ขายาวยังไม่มาเลยค่ะ รวมเสื้อแฟชั่นหญิงเรามีรีวิวแล้วนะคะ
อาโลพอสเทล คาโก้ค่ะ
ลูกรัก ดูมาลิดิ ลูกรักเมืองหนิว
ตัวนี้อาริโซนาค่ะ
LL Bean ลูกค้ามา
ดูดิมีแต่ยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยอะคาโก้โคตรคุ้มเลยนะคะ
American Eagle คาโก้ ให้คุณวิน
ซาร่าค่ะ ซาร่า ซาร่า ดูดิ มีแต่ยี่ห้อดีๆ รับพี่ดาด้า พี่ดาด้าเอาใช่ไหม โอเค พี่ดาด้ารับเนาะ พี่ดาด้าทักแชทเลยนะคะ
อยากกิน
เนี่ย โอนาวีนะคะ
เซิร์ฟอีกแล้ว
เนี่ย แชปนะคะ เวทพอยต์
อะไรวะ
โห มันใหญ่อลังการอย่างนี้
อะไรอ้วน
รีวาย
โอ้โหย
โลโก้แบบบิ๊กบึ้มมาฮะมา
พี่ดาด้ารับค่ะ พี่ดาด้าบอกโอเคจ้า
รีวาย
เสื้อคอตตอนหญิงมีค่ะ พี่สุพนันมีทั้งเบอร์1และเบอร์2นะคะ คาโก้อีกแล้วจ้า อะไร พี่เจน ไปปล่อยลูกนึง
American Eagle ค่ะ คือมีแต่ยี่ห้อดีๆอ่ะพี่ สั่งแบบไปขายคุ้มเลยอ่ะ
หาไม่ค่อยได้เนาะชายล้วนอะ
มีแค่10กว่าลูกเองนะ นอติก้า
CK ค่ะ ทำไมมันมืดๆวะ
เนี่ย คาโก้
เสื้อกั๊กเดินป่าไม่มีจ้า
คาโก้
เฮ้ยคาโก้ก็หลายตัวอยู่นะนี่
เนี่ย
อเมริกัน
American Eagle เนี่ย American Eagle นะคะ งานป้ายหรูหราฮารุฮารา เนี่ย งานดีอ่ะ คาโก้ตัวนี้
รวยตัวโคตรใหญ่เลยนะรวยเนาะ
ดูดิ American Eagle งานดูดีมากเลยพี่
มีเข็มขัดด้วยเหรอ
อืม
ลีค่ะ คาโก้
โคลัมเบีย เห็นป้ามีแต่แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ คุ้มมากนะคะ
เนี่ยกระเป๋าข้างอีกแล้วดูดิ
เนี่ย American Eagle ค่ะ เป็นเวทพอยต์ตัวนี้
เยอะมากเลยอะ
อเมริกันอีกแล้วป๊าด
Aeropostale ไปคัดแยกตัวดีๆเลิศๆขายได้ราคาเลยนะนี่พี่ Abercrombie
ติดมาตัวหนึ่ง อันนี้ติดมาตัวหนึ่ง American Eagle
คาโก้อีกแล้ว
ไม่ขึ้นเว้ย ไม่ขึ้น มาแล้วเอาละเอาละ
สูงไป
Banana Republic
แต่เป็นพ่อมันขึ้นนะ
เป็น cargo โคตรพ่อเลย
กระเป๋าค่าอีกแล้ว
รีวายอีกแล้วค่ะ โอ้โห ป้าย
สด โอน
ใหญ่อลังการงานสร้างรีวายเด้อเป็น cargo เออ
สองตัวแล้วนี่
เอาลูกเดียวเหรอ แก๊ปค่ะ อุ้ยเนี่ยมีแต่ยี่ห้อดีๆอ่ะ เซิร์ฟตัวนี้ อ่าพี่ ตัวนี้ Quiksilver ค่ะ อาริโซนาดูดิ งานโคตรดีเลย ผ้าดีนะ ใครจะสั่งสั่งเลยนะ มีไม่เยอะนะ10 กว่าลูกนะรอบเนี้ย
Hollister ค่ะ อุ้ย เป่าข้าง
เนี่ย งานดีดีเด้อ
แก๊ปโอ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะลูกนี้
เนี่ยฮาดิดาสพี่ๆ ป้ายเนี้ยคือขายมานานแล้วนะ
3 ปีแล้วปะ
โอ้โห Dickies ก็ยังมา
เฮ้ย กูก็เจอ Dickies เหมือนกัน
อ้าว Dickies
Dickies 2 ตัวเลย
ปะ
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยป้ายให้พี่หน่อย
ไม่สวยหรอ
เออ สวยนี่ลูกค้า F แล้ว โอเค
คนผู้หญิงอะเหรอ
โอ้ย
American Eagle เขาขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ขายแพงอะ Dickies
โปโลป้ายหนังค่ะ
โอ้ 400 500 4 ตัว 2,000 เกือบได้ค่ากระสอบแล้ว เบอร์คาบี้ ผ้าดีมากตัวนี้ผ้าหนามากเลยอะ
American Eagle ค่ะ เบอร์มิวด้า เนี่ย American Eagle อีกแล้ว ดูดิ มีแต่ยี่ห้อดีๆ
เป่าข้างอีกแล้ว
แก๊ปค่ะ ตัวเบลเลอร์
แชปเหมือนกัน โอ้โห ใครไม่เคยลองมาจัดไปเลย 3,500 บาทชายล้วนนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมาก คิดให้ 10% นะคะ สนใจสั่งได้เลยจ้า